3
อันนี้
4 5 6 ค่ะ
บวบงูมาอีกแล้ว
บวบงูค่ะ ลูกที่ 4 5และ 6กำลังจะออกลูกกำลังจะกำลังโต
หรือว่ามันชอบหน้าหนาว
ถ้าน้ำถึงดินถึง สมัยก่อนเรารดเวลาแม่รดแค่ในกระถาง ก็ลืมไปว่ารากมันออกไปข้างนอกไง ก็เลยฉีดน้ำให้เปียกนอก
อาจจะเป็นไปได้ว่าน้ำถึงด้วยไออากาศหนาวด้วย
น้ำถึง ใช่ เพราะพวกนี้เป็นสัตว์เป็นผักหน้าฝนแหละแต่ว่า ถ้าหน้าหนาวหน้าแล้งถ้าดินเรานี่เห็นไหมรากมันอะ รากมันออกมานี่แต่ก่อนรดแค่ที่น้ำใส่กระถาง รากที่มันใช้ไปข้างนอกมันก็ไม่ได้น้ำไง มันก็ไม่ออก อย่างเงี้ย ไอ้เพื่อนเพื่อนในเฟซบุ๊กเขาบอกว่า ไอ้พวกบวบพวกอะไรเนี่ยถ้าน้ำถึงปุ๋ยถึงอ่ะคือกินได้เป็นปี เออ แต่ก่อนรดใส่แค่กระถางไง
มีบวบหอมมาแล้ว
อันนี้รดพื้นรดอะไรด้วย
ค่อยไล่ไป
ไม่ได้รื้อง่ายหรอกน่าจะเป็นทั้งปีแหละแต่พยายามให้ได้กินทั้งปี
อันนี้ก็มาแล้ว นี่คือฮ่องเต้ไหม
ใช่ค่ะ
ฮ่องเต้แล้วก็ ผักกาดขาว
ผักกาดขาวอันนี้ตั้งแต่ครึ่งปีแล้วนะ ตั้งแต่หน้าฝนแล้วนะ พวกนี้เหลือแค่นี้แหละผักกาดขาว พวกนี้ที่เพาะใหม่
มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้คือคะน้าหมูกรอบ
อันนี้เป็น
นี่สองต้นนี้ได้กินแล้ว
คะน้าฮ่องกงมาคะน้ากินใบ พวกนี้
วันนี้ระยะเวลาปลูกมันประมาณกี่วัน
ก็40 กว่าวันมันก็พร้อมกินแล้ว
เดือนครึ่งเดือน10 เดือน10 เดือน10 วัน15 วัน
ประมาณ
วันนี้หอม
อันนี้ก็เหมือนกัน
นี่ปลูกผสมกันได้
ผสมไอ้พวกนี้รุ่นเดียวกันนะนี่ แต่ว่า
พื้นที่มันเบียดด้วย
มันไม่โดนแดด มันไม่โดนแดด
มันต้องมีพื้น
อันนี้ได้แดด
มันต้องมีสเปซให้มันโตด้วย
อันนี้มันไม่โดนแดดมันก็เลยยืด อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอม คะน้าเห็ดหอมจะเป็นอย่างนี้ กำลังเพาะเพิ่มอยู่
นี่เรา มีเครื่องจักรพรวนดินอยู่ข้างล่าง ผักชี
อันนี้เอาผักบุ้งมาแซมผักบุ้งหรือออกจากตรงนี้
นี่
อันนี้เป็น
ผักชี
คอส กินคอส
แล้วก็เรดคอสอ่ะ
กับเลสคอส ไม่ดื้อนะคะ โอ้ คะน้าเห็ดหอมโอ้ ยังไม่งอก2 วันแล้วนะ สงสัย เม็ดมันไอ้นี่หรือเปล่า เพราะว่าเม็ดมัน ตั้งแต่ ปี